เรียกว่ากำลังเป็นที่พูดถึงในวงการหมอลำและลูกทุ่งสำหรับการเคลื่อนไหวล่าสุดของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำที่ออกมาโพสต์ประกาศรับสมัครแดนเซอร์หญิงแท้ 6 คน พร้อมเปิดเงื่อนไขแบบตรงไปตรงมา แถมยังการันตีรายได้เริ่มต้นครึ่งแสนต่อเดือน โดยโพสต์ของนายห้างระบุว่า ต้องเป็นผู้หญิงแท้ อายุ 18-25 ปี สูงตั้งแต่ 160 เซนติเมตรขึ้นไป น้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัม ท้องไม่ลาย สะดวกเดินทาง ที่สำคัญ ผัวไม่หึงมาก และไม่เปิดวิดีโอคอลขณะทำงานให้แฟนเช็ค เต้นเก่ง เด้งดี มีเวลา และอยากหาเงิน พร้อมทิ้งท้ายด้วยข้อความว่า ใครที่มีคุณสมบัติครบแบบนี้ สามารถติดต่อสมัครได้ทันที รายได้เริ่มต้น 50,000 บาทขึ้นไป หลังโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีสาวๆ สนใจแห่ทักไลน์ทักเบอร์โทรสมัครกันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นสาวหุ่นดี ขายาว เอวบาง ไปจนถึงดีกรีปริญญาตรี ต่างก็อยากคว้าโอกาสเป็นหนึ่งในแดนเซอร์ประจำค่ายไหทองคำ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะแค่ชื่อของลำไยไหทองคำก็การันตีได้ถึงโอกาสแจ้งเกิดและโกอินเตอร์นายห้างเองเลยบอกว่ารอบนี้คงต้องใช้เวลาคัดเลือกกันหน่อย เพราะผู้สมัครแต่ละคนจัดเต็มแบบนายห้างเลือกยากจริงๆ แฟนๆ ที่ติดตามข่าวนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไป ว่าใครจะได้เป็น 6 แดนเซอร์หญิงหน้าใหม่ของค่ายไหทองคำที่อาจจะได้แจ้งเกิดบนเวทีใหญ่ในเร็วๆนี้